อ่ะวันนี้นะครับเรามีเรื่องมาเตือนกันหน่อย
ค่ะ
สำหรับคนที่ลงทะเบียนม 33อย่านะครับอย่านะฮะอย่าไปหลงเชื่อนะครับโฆษณาที่บอกว่าเด้งขึ้นมาให้ดาวน์โหลดแอปม33อย่างเงี้ยนะครับตอนนี้นะครับเตือนไว้เลยนะครับว่าไม่มีแอปพลิเคชันม33ให้โหลดนะครับผมสำหรับคนที่จะเข้าไปเช็คสิทธิ์รายละเอียดต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เข้าไปที่ www.m33.com เท่านั้นนะครับผมโดยเมื่อวานนี้นะครับคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะได้เปิดเผยว่ากระทรวงแรงงานได้ประกาศเตือนผู้ประกันตนม33ระวังถูกหลอกเอาข้อมูลส่วนตัว เนื่องจากโครงการไม่มีแอปพลิเคชันชื่อม33เรารักกันผู้ประกันตนจะต้องลงทะเบียนและตรวจสอบทาง www.m33 เรารักกัน .com และยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นไม่มีแอปพลิเคชันม33ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ต้องบอกว่าข้อมูลพวกนี้เราเตือนกันเพราะว่าต้องระวังนะบางทีข้อมูลส่วนตัวของเราในเครื่องโทรศัพท์อย่างเงี้ยพี่ต้าเช่นเขาเรียกว่าอะไรรหัสบัตรประชาชนอย่างเงี้ยนะครับถ้าหลุดออกไปถึงมือมิจฉาชีพเนี่ยโอ้เป็นนี้โดยไม่รู้ตัวได้เลยนะหรือแม้แต่แบบ
อืม ค่ะ
อะไรที่มันสำคัญบัตร ATM รหัสต่างๆนะครับผมอาจจะเอาไปทำสัญญาต่างๆโดยที่เราไม่รู้ตัวมีคดีตามหลังเนี่ยโอ้เรื่องใหญ่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเตือนกันหน่อยนะครับว่าไม่มีแอปพลิเคชันม33เรารักกันนะครับผมถ้าอยากตรวจสอบสิทธิ์เช็คสิทธิ์ไปที่
ค่ะ
www.m33 เรารักกัน .com เท่านั้นนะฮะผม
ใช่ เข้าเว็บเท่านั้นนะคะ อืม
อันนี้ก็เอามาเตือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานเห็นมีคนแชร์เยอะเหมือนกันเลยนะคะ